วันนี้นะคะเราจะมาแต่งประโยคแล้วก็ตอบแล้วคำถามประโยคที่เราได้เคยเรียนมาเป็นการทวนนะคะ ถ้าเราหรือมีใครมาถามเราว่า Wohin fährst du? Wohin fahren wir? Wohin fahren wir? Wann kommst du? Wann kommst du? Wo bist du? Wo bist du? เราจะตอบเขาว่ายังไงคะ เราดูทางขวามือจะเป็นคำตอบก็คืออ่า Ich bin zu Hause. Ich bin zu Hause. Morgen komme ich. Morgen komme ich. Wir fahren nach München. Wir fahren nach München. Ich fahre nach Berlin. Ich fahre nach Berlin. เราก็เอาสองฝั่งนี้มารวมกัน เราก็จะได้ประโยคคำถาม แล้วก็ประโยคคำตอบ ก็เป็นการเล่นเกมทายเกมแบบสั้นๆนะคะ ก็หวังว่าเราคงจะถูกกันทุกข้อนะคะ Ciao.